โอ้คือเต็ม
มันเป็นอย่างเต็มกับตอนไป
ว่างข้างล่าง
เสียบโลดเสียบบนเสียบล่าง
เจ้าเป็นเอื้อยข่อยเจ้าไปก่อนข่อยเป็นน้องเออต้องจับขวบเจ้าเนาะ
เก็บภาพลูก
ไอ้ซิปพี่ก่อนวะ
วันนี้ฉันซาบูอีกนะ
สาธุสาธุสาธุ
เออเป็นน้องกันอยู่ที่หลังแต่ที่ไป
เอ้า
อันนี้เอื้อย
ใส่เป็นครู
เรียนเนี่ยโรงเรียน
ใส่เป็นครูด้วยลูก
โม่ยังไงนะโม่ยังไงมัน
เฮ็ดทำให้ก็ได้บุญเราก็ได้บุญเราก็ได้บุญเลยล่ะ
ได้เบิดบุญกุศลผลทานทุกอย่าง มาเห็นน้ำพระอาจารย์ ได้ ปัจจุบันเสียบาท
เออ
เนี่ยบอกของแม่งเลย
ไป
น้ำสวยขนาดนี้ครับตรงหัวตรง
เฮ็ดบุญน้ำกันแบบนี้
ได้ครับไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆเลย
เออแม่ก็บอกเขาเสียงงาม
สุดท้ายสุดท้าย สาธุ
ไปนะ
กับบ่ห่าเนาะ